สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหกปากสล็อตนะคะค่ำคืนนี้เราจะมาเล่นเกม Lucky Neko กับทุนหลักสิบนะคะ มาที่ทุน 56 บาท มาเริ่มที่bet 4พร้อมแล้วก็ลุย โอ้โหยังไงคะเนี่ยเฮ้ย Lucky โอ้โหเคบับเขาให้มาสี่แซลมอนโอ้โหทุกคนมาดีนะคะ โอ้โห มาสี่วายต่อมาเลย วายมาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะโอ้โหเปี้ยงเขาให้นะคะ bet 4ของเราปังนะคะโอ้โหมาสิยังไงกันคะเนี่ยเอมาทุกคนค่ะมาดีโอ้โหทุกคนมาดีจริงๆนะคะโอ้โหสวยงามพระราม8โอ้โหพัดค่ะตอนนี้พัดม่วงนะคะโอ้โหเย็นสบายเลยจ้ามาดียังไงเฮ้ยเอมาสิโอ้โหมาดิมาเลยโอ้โห ไหลต่อเนื่องเลยนะคะโอ้โหโคตรจะปังอ่ะ มาดิโอ้โหมีวายค่ะทุกคนอุ้ยมีวายทุกคนมีวายแล้วค่ะทุกคนเปียงเขาให้ดอกนี้สวยงามนะคะโอ้โหจังหวะที่รอคอยจ่ายดีจริงๆดูสิโอ้โห ไหล combo ยาวๆเลยนะคะยาวๆทุกคนมี free game นะคะและ free game ก็เข้าค่ะทุกคนค่ะเข้าใน1นาทีนะคะได้รางวัลก้อนโตด้วยนะ120 บาท อะไรมันจะเฮงป่านนี้โอ้โหทุกคน มาดีลัคกี้นะคะโอ้โหเป็นเกมแมวที่แบบเป็นแมวในตำนานนะเล่นทีไรไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆเลยนะกับลัคกี้เพื่อนรักของเรา มาสี่รางวัลก้อนโตนะคะ81 บาทโอ้โหเพื่อนๆคะ สุดจะปังอ่ะมาดิอีก มาสิ เฮ้ยอีก5 หมุนนะคะเพื่อนๆคะจะยังไงกันคะเนี่ยขอรางวัลใหญ่ๆได้ปะ มาดิพัดม่วงโอ้โห บับเขาให้โอ้โห มาซีเปียงเขาให้โอ้โหกับสาหร่ายนะ10ลงโอ้โหพรมแดงก็มาอีกโอ้โหผู้นำแสงสว่างจริงๆเลยอะมาต่ออีกมา เฮ้ยทุกคนสวยงามพระราม8จังหวะนี้จังหวะที่เราคอย10มาอีกโอ้โหทุกคนอะไรจะสวยปานนี้โอ้โหทุกคนอะจะฟรีในฟรีปะ ฟรีในฟรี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 ผลสุดท้ายฟรีในฟรีอีก10หมุนค่ะเพื่อนๆขาปังอ่ะโอ้โห รางวัล super mega ก็700แล้วอ่ะโอ้โหไปต่อแบบสวยๆนะคะโอ้โหไปต่อแบบสวยๆสับๆเลยอ่ะมาซีเจโอ้โหทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะตัวคูณอ่ะ20อ่ะทุกคนคิดว่าปังปะล่ะตัวคูณ22แล้วอ่ะ โอ้โหปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะเปียงเขาให้ดอกนี้โอ้โหทุกคน10โอ้ยมาดีอะมีวายทุกคนโอ้โหกลองมา มาสิ โอ้โหโคตรปังอ่ะทุกคนเริ่มแรกก็ปังไม่ไหวนะคะ271 บาทไปต่อแบบสวยๆนะคะ ทุกคนแบบตะโกนจนเจ็บคอแล้วเนี่ยมา โอ้โหก็มันปังอ่ะมันปังตั้งแต่แรกอ่ะเนาะ โอ้โหลัคกี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆเลยนะ แล้ว free game เข้าเร็วแล้ว free game จ่ายดีอ่ะจ่ายดีไม่ว่านะแล้วแบบมาในฟรีในฟรีอีกอ่ะโอ้โหสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมาดิยังไงกับเจโอ้โหตัวคูณดีที่เลยอ่ะทุกคนมาดิมาสิเฮ้ยแซลมอน มาสิรางวัลก้อนโต100 บาทนะคะสับๆสวยๆปังๆจ้า มาสิจ้าโอ้โหทุกคนยังไงคะ อีกมา เฮ้ยอีก3หมุนอีก3หมุนจะปังอัพเปล่า จะปังหรือเปล่านะโอ้โหทุกคนตัวคูณ30แล้วอ่ะโอ้โหมาดอกสุดท้ายขอเถอะมา โอ้ยทุกคนตัวคูณมาโคตรดีอ่ะจริงๆรางวัลรวมนะคะ 1,523 บาทนะคะโอ้โหก็เพิ่ม bet ไปเลยสิคะเป็น bet 12ค่ะยังไงกันคะเนี่ยเฮ้ยทุกคนมาดิยังไงโอ้โห auto สัก10หมุนนะคะเพื่อนๆค่ะพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะบวกนะคะความปังในครั้งนี้นะคะมาดิยังไงโอ้โหเอเรียงโคตรสวยทุกคนดอกนี้648 บาทสุดจัดโอ้โหสวยเกินได้รางวัล super mega อีก650 บาทอะไรจะสวยปานนี้สาวท่ามขอหยิกแก้มสัก2ทีมา เพื่อนๆค่ะถ้าได้ขนาดนี้แนะนำให้ถอนนะคะ โอ้ยมาเรามาเพิ่ม bet ดีกว่านะคะเพื่อนๆค่ะเป็น bet 20นะคะความปังครั้งนี้นะคะมันต้องปังมากแน่ๆเลย มาดิโอ้โหเคบับเขาให้ดอกนี้มา4 32โอ้โหทุกคนมาดิเอ้าทุกคนคะ bet 20ของเราจะปังอัพเปล่าโอ้โหถ้า free game เข้าใน bet 20นะมาดิ free game ไม่มานะคะหลอกล่อค่ะ โอ้โหทุกคนยังไงเอ้ยทุกคนมาดิโอ้โหโคมแดงผู้นำแสงสว่างของเรานะคะดอกเดียว150มาดีจริงๆเลยโอ้โหเคต่อมาอีกมาซิยังไงยังไงยังไงเฮ้ย ลัคกี้ลัคกี้ทุกคนจะรูดกลับไปคืนอัพเปล่าอ่ะมาลด bet แล้วลองซื้อนะคะ900 บาทนะคะจะปังหรือเปล่ากับการซื้อครั้งนี้นะคะเพื่อนๆค่ะแต่แนะนำนะคะใครที่เล่นได้เมื่อกี้แบบ2,000แล้วก็ถอนนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ก็เข้าใจนะว่า เราอยากได้ที่มันแบบปังกว่านี้เราก็ต้องสู้นะคะสู้สุดใจค่ะ ค่ะโอ้โหการซื้อครั้งนี้จะยังไงมาตัวคูณมาแล้วค่ะทุกคนคะ เหลือแต่ตัวแตกนะมาเจโอ้โห มาดี10ทุกคนยังไง ก็มาสิครับโอ้โห ยังไงกันคะเนี่ยโอ้ ทุกคนไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะเอ้ยมาดิเจเอ้ย มาสิโอ้โหทุกคนแซลมอนตกมาช่องแรกจะตกให้หรือเปล่านะโอ้โหไม่มานะคะ ก็เสียดายมาสิทุกคนพัดม่วงมา แมว จะได้ ทุนคืนปะเนี่ย900เนี่ยโอ้โหทุกคนยังไงก็ขอแค่ทุนคืนนะตอนนี้โอ้โหหัวจะปวดเลยนะเฮ้ยทุกคนค่ะไม่มานะคะมาสิโอ้โหมาดิมาสิอุ้ยทุกคน เจมาโอ้โหเรียงกันเลย ยังไงกันคะอุ้ย10ทุกคนดอกนี้ อุ้ยทุกคนมาดิโอ้ยสุดจัดโอ้โหเอมาอีกทุกคนค่ะมาดิเอ้ยทุกคนคิวเฮ้ยทุกคนคมแดงคมทุกคนคมแดงไม่เข้านะคะโอ้โหทุกคนรางวัลนะคะแบบ1,800อะทุกคนรางวัลรวม 2,000 ตอนแรกคิดว่าจะไม่เข้าแล้วนะโอ้โหลักกี้เนโกะไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆมาลุยอุ้ยทุกคนยังไงยังไงเฮ้ยมาสิเพิ่ม bet ก็ได้ค่ะเป็น bet 20นะคะไปต่อแบบสวยๆสับๆนะคะไปเลยโอ้โหเคเข้ามา ทุกคน อุ้ยมาดิมาเลย เฮ้ยเอมาต่อ เพื่อนๆช่วงนี้ใครเล่นเกมแมวเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะเพราะว่าเราลองแบบวันนี้สาวทำไม่ค่อยเข้าให้เนาะเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเกมแมวก็ปังนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สุดอยู่อะมาเซยังไงเอ้ยทุกคนมาดีโอ้โห อันนี้แบบสุดจัดอะ มาดีจริงๆมาโอ้โหโคมแดงผู้นำแสงสว่างของเรานะมาดี10เฮ้ย10เข้าดีจริงๆแล้วจ่ายแพงเลยนะโอ้โหมีวายทุกคนมาโคตรสวยอ่ะ พัดม่วงต่อมาอีกโอ้โหทุกคนไหลคอมโบยาวๆเลยอ่ะโอ้โหสุดจะปังอ่ะรางวัลก้อนโต478 บาทโอ้โหทุกคนทุนหลักสิบอ่ะ ทุนแบบอันน้อยนิดมากเลยนะแล้วได้มา 3,187 บาทก็ขอจบการเล่นเกมเพียงเท่านี้นะคะผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ